เจนนี่ เคลื่อนไหวแล้วหลัง แพรรี่ สุดอับอาย ลีน่าจัง กระชากวิกกลางสื่อ เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อ แพรรี่ ไพรวัลย์ นั้นได้ไลฟ์สดกลางดึก เดือดจัดถูกย้ำศักดิ์ศรีหลัง ลีน่าจัง นั้นดึงวิกผมจนหลุดระหว่างถ่ายทำรายการของพิธีกรดัง มดดำคชาภา ก่อน แพรรี่ จะประกาศคำขาดไม่ขอร่วมงาน ลีน่าจัง อีกต่อไป หลังจากนั้น แพรรี่ ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กเดือดไม่พักอาทิ ถ้ามันจะเป็นเรื่องของการแสดง มันคือการแสดงเดียวเท่านั้นค่ะ แสดงธาตุแท้ที่ต่ำทรามของมือออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนปลอโบราณว่าไม้อ่อนดัดง่ายแต่คนแก่สันดาเสียแบบมือดัดไม่ได้แล้วค่ะ กรูขอให้มือเจอใครสักคนที่แสดงกับมือแบบที่มือแสดงกับกรูนะคะ เผื่อมือจะเข้าใจอะไรได้ดีกว่านี้ และโพสต์ว่าไม่ควรมีใครต้องถูกทำให้อับอายหรือกลายเป็นเหยื่อของคอนเทนต์ขยะ เพียงเพื่อแลกกับยอดวิวเยอะๆ ก่อน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น คู่หูผู้ประกาศข่าว นั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจหลัง แพรรี่ อับอายโดน ลีน่าจัง กระชากวิกกลางสื่อว่า take care นะคะ